พอแล้วมาบัตรเกี่ยว
อืมไม่ผ่าน
วิธีเช็คตัวนี้ มันเอาคว่ำแล้วก็โอเคแล้วมันคงไม่มีไฟแล้วแหละ
ขายวัตถุ
คลายไปจุดแล้วแหละ
ใช่เหรอไม่มีไฟ
ก่อนอื่นตอนแรกเราก็ต้องวัดอ่าวัดอ่า
ถ้ามีก็ระเบิดตายแล้ว
ใช่
ถูก
ตั้งที่หนึ่งพันวัดอะไรครับวัดไฟค้างนี้อยู่นี่เปล่า C สามร้อย มันก็ไม่มีแล้วแหละเพราะว่าโหลดมันคลายไปแล้ว ถ้ามันมีมันก็จะคลายวิธีเช็คอีกทีหนึ่งยังไม่เสียบปลั๊กนะ เน้นนะครับผมยังไม่เสียบปลั๊ก
ใส่กระเป๋า
ใช่ วัดตั้งคูณสิบวัดที่ C ตัวนี้ก่อน
อะไรเปล่า
มันจะขึ้นจำได้เปล่าขึ้นข้างหนึ่งกับไม่ขึ้นข้างหนึ่ง วัดตรงที่ C นี่ ขึ้น
ขอโทษขอโทษ
ตัวนี้ขึ้นแล้วก็ลง C มันเยอะใช่ไหม ขึ้นค้างแล้วก็ไม่ขึ้น นี่ C แสดงว่าไฟจะไฟน่าจะสมอ่าเดาว่ายังใช้ได้อีก
โอเค ได้
นี่ไฟมันเข้าไฟมัน
โอเคยังดี
เวลาให้ผ่านก่อนจะเข้าไดโอดเห็นไหม
เมื่อคืนเปิดพอพรทับออนไลน์
มันวิ่งมาเข้ามานี่
เรียนเข้าไปใน ทีวี
แล้วเข้ามาไดโอดตัวหนึ่งเห็นไหม
เปิดอยู่เมื่อคืนเปิดเมื่อคืนเปิดก็ตายวันแหละ
แล้วจะออกให้ ตัดตัวนี้ออกต่อตัว
ไปห้า
R
เขาเข้าไป
ค่อยมาคร่อม ตัวนี้เวลาเช็คไฟจากไฟหรือไม่ต่อตรง R ครอบตรงฟิวก็ได้ คร่อมตรงฟิวเลยเอาไปแทนฟิว
แล้วก็ถอดฟิวออก
ใช่ถอดฟิวออกเพื่อ safety อุปกรณ์พวกนี้ในนี้ ไล่หาขา V บวกมันไม่เขียน มันไม่เขียนไปดูตรง C ร้อยหกสิบโวลต์นี่ตัวนี้ร้อยหกสิบโวลต์ C ตัวนี้ นี่
จริงมากเลย
นี่ขาบวก ไงขาบวก ขาบวกอยู่ด้านล่าง เนี่ยไดโอด นี่ไดโอดตัวหนึ่งเวลาเช็คเช็คไดโอดตัวนี้มันมันช็อตหรือเปล่า วัดขึ้นไม่ขึ้น เนี่ยแสดงว่า ทางเดินไฟร้อยช็อตอยู่เห็นไหม
นะครับ
เนี่ย C ตัวนี้ช็อตอยู่
เนี่ย ที่พอ
เนี่ย
มันไม่เชื่อ
อ่ะ เนี่ยไฟร้อยช็อตผมเดาเลยว่าตัวนี้ช็อต ทรานซิสเตอร์ห่อตัวนี้ ช็อตถ้าเปลี่ยนก็หายแล้วตัวนี้ เครื่องของใครไม่รู้
โว้
จ่ายเปล่าสองร้อยห้าสิบ
ไม่จ่าย
โอ้โหถูกจะตายสองร้อยห้าสิบเพราะว่าซื้อตัวนี้อุปกรณ์นี้ เนี่ยผมวัดลองวัดดูคาซีกับไซ
ผม ผมจะซื้อไปทำไมอีก
อ่า
บ้านมีเลย
ที่มันก็มีอยู่แหละ
เนี่ยเห็นไหม ตัวนี้ช็อต เดี๋ยวเช็คอีกทีหนึ่งเดี๋ยวตัดรูไฟไฟร้อยวิ่งออกมานี่ครับ วิ่งมานี่วิ่งผ่าน C ข้ามข้าม L วิ่งข้ามมานี้ ข้ามมานี่เข้าไฟแบบจบแล้วเนี่ย ตัดตัวนี้ออกก่อน ห้ามไฟเข้าแล้วก็ลองเช็คถอดตัวนี้ออกแล้วก็ไฟหลอดไฟครอบนี้หนึ่งร้อยวัตต์ แล้วลองดูว่าเปิดว่าไฟไฟร้อยมันจะมาหรือเปล่า อ่าสวิตช์อยู่ตรงไหนเอ่ยท่าน ท่านนวพล
อยู่ตรงเนี้ยตรงกลางเลย
อยู่ข้างหน้าเองเหรอ
นะครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปิดนะกูกลัว กลัวมากเลย
ไอ้มันกดอะไรอยู่แล้ววะ
อย่าไปย่อง
ผมไปไกลไปเนี่ยผมนั่งอยู่ไกลด้วย
เดี๋ยวกูทีบให้ทีบคู่เลย
อย่าไปกลัวทุกคน
เนี่ยเดี๋ยวกูทีบมึงกระเด็นตัวอาจารย์เขากระเด็น
อ้าวเห็นไหมไฟร้อยออกมาแล้ว
สบิวเปิดเองอะ
อ่ามันอ่ากดสวิตช์เห็นไหมแล้วไม่ต้องกดเพราะว่า
เดี๋ยวช็อต ที่มาละ
อืมมันช็อตนี่ไฟร้อยมาแล้วอ่าไฟสามร้อยมี ไฟร้อยมีนี่ร้อยกี่โวลต์
ร้อยกว่าโวลต์
ร้อยร้อยเก้าโวลต์ประมาณเกือบร้อยห้าร้อยหกโวลต์ใช่ปะ
ใช้ที่ไหนนะเกือบร้อยยี่สิบ
เออ
เออเกือบร้อยยี่สิบเกือบร้อยเออใช่เกือบร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบเหรอ
ขีดละสิบ
ร้อยสิบร้อยห้าร้อยสิบ
ประมาณร้อยห้าร้อยสิบ
เออร้อยสิบอยู่ประมาณนี้ ร้อยสิบโวลต์
ที่นี่บ้าใหญ่คนโอ้ติดคอ
ก็คือตอนนี้ผมตัดออกไม่ให้เข้าไฟแบบเพราะว่าตัวนี้มันยังเสียอยู่ ตัวฮอฮอฮอไดฮอเอานี่มันเสียอยู่ฮอคอมพิวเตอร์ฮอ
ทรานซิสเตอร์
เอามาวัดไฟสามร้อยดูดิเอาถอดอ่าตัวนั้นออกมาครับ ไฟสามร้อยมีเปล่ามันก็ต้องมีแล้วเพราะไฟร้อยมันออกมาแล้วตั้งไปที่หนึ่งพันนะครับ ขาบวกอยู่ตรงไหนเอ่ย
ดูปื๊ด มาแล้ว
สามร้อยพอดีนะ เนี่ยค่าแก่ไฟไม่เสีย เช็คง่ายๆหลักการเช็คไฟแค่นี้เองเนี่ยไฟไฟร้อยมันเสียแล้วทีนี้เราถอดออก ไฟค้างไหม คุณว่าค้างเปล่า
ค้างครับ
ไฟ
ไม่ค้าง
ไม่ค้างไม่ค้าง
ไม่ค้าง
ค้างเปล่า
ไม่ค้าง
โหลดอยู่นะโหลดดับไปแล้ว
ไม่ค้างโหลดอยู่
อ่าไม่ค้างเพราะว่ามันมีโหลดแล้วนี่โหลดมัน
อ๋อ
มันทำงานแล้วเห็นไหมไม่มีไม่มีไฟ เนี่ย เนี่ยตัวนี้ผมลองถอดตัวนี้เอาลองลองถอดตัวนี้ออกเลย
ที่ดูแต่ไม่มีตาใกล้ด้วย
ไปเอา ตาไก่ด้วย
ที่ดูแล้วมีตาใกล้ลำบากเลยนะ
ใครใครถอดได้เดี๋ยวผมหามาเปลี่ยนให้เดี๋ยวก็ทีวีเครื่องนี้
เอาดิ
เดี๋ยวของใครถ้าซ่อมให้ติดผมก็โอเคแล้ว
เจ้าของเจ้าของเครื่องก็ถามเอง
โอเค
ลอง
ไล่ไฟร้อยอยู่ประมาณนี้นะ
เจ้าของเครื่องก็ถามเอง
โอเค